อย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงนี้วงการฟุตบอลปกคลุมไปด้วยมวลอากาศของโปรแกรมการแข่งขันระดับทีมชาติ ซึ่งก็ทำให้ประเด็นข่าวที่เกี่ยวกับระดับสโมสรนั้นค่อนข้างจะมีน้อยลงไปกระนั้นรอบวันที่ผ่านมารอบรั้วปีศาจแดงก็มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการแต่งองค์ทรงเครื่อง พร้อมจะเข้ามารันงานบริหารภาคส่วนฟุตบอลของทางเซอร์จิมแรดคลิฟมีรายงานชิ้นหนึ่งออกมาจากทางเทเลกราฟค่อนข้างน่าประหลาดใจ และถ้าเป็นจริงขึ้นมาก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ได้เลย คือการที่สื่อระบุว่าเปาโล มาลดินีอดีตกัปตันทีมเอซีมิลานและทีมชาติอิตาลีมีชื่ออยู่ในลิสต์บุคลากรที่เซอร์จิมแรดคลิฟอาจจะดึงเข้ามาทำงานด้วยกัน หลังจากเขาเสร็จสิ้นกระบวนการซื้อหุ้นปีศาจแดง 25% ส่วนตำแหน่งงานที่เชื่อว่าเป็นตำแหน่งที่ว่างรอเปาโล มาลดินีอยู่ก็คือ Sporting Director หรือผู้อำนวยการกีฬา ซึ่งเป็นตำแหน่งงานที่เขาเองก็เคยรับบทบาทมาแล้วกับทางเอซีมิลานขณะเดียวกันก็มีข่าวด้วยว่าเซอร์เล็กเฟอร์กูสันจะช่วยเซอร์จิมแรดคลิฟในเรื่องการสรรหาผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งโดยชื่อที่สื่อเชื่อว่าเฟอร์กี้หมายตามมากสุดก็คือดูกี้ฟรีดแมนที่มีดีกรีเป็นอดีตผู้อำนวยการกีฬาของคริสตัลพาเลซและมีผลงานชิ้นโบแดงหลายครั้งอาทิเช่น การเซ็นสัญญากับเอเบเรซี่เอเซ่ มาร์คเกฮีและไมเคิลโอลิเซ่เช่นเดียวกับเคยทำดีลยืมตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์มาเล่นให้เดอะอีเกิลเมื่อฤดูกาล 2021-22 เรียกได้ว่าเวลานี้กลิ่นความเจริญกำลังลอยอบอวนคืบใกล้เข้ามาอย่างปีศาจแดงมากขึ้นเรื่อยๆจากทิศทางข่าวที่ค่อนข้างเป็นข่าวดี แต่สุดท้ายก็ต้องรอให้กระบวนการซื้อหุ้นของทางเซอร์จิมแรดคลิฟมีความชัดเจน 100% ก่อน แล้วสิ่งที่เหลือที่อยู่ในหน้าข่าวจึงจะสามารถเกิดขึ้นได้ตามมานะครับ โดยข่าวจากสกายสปอร์ตที่มีออกมาเมื่อวานนี้ระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟน่าจะสรุปทุกอย่างและประกาศการซื้อหุ้น 25% ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ภายในวัน 2 วันนี้ ต่อกันที่ร็อบดอสันเพิ่งเขียนเนื้อหาข่าวเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไว้ล่าสุดในเว็บไซต์ ESPN หลายช่วงหลายตอนมีความน่าสนใจอย่างมากรอบรั้วปีศาจแดงได้จัดการนำมาประมวลสาระสำคัญให้เพื่อนๆฟังกันในคลิปเช้าวันนี้ เริ่มที่บุคคลใกล้ชิดกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้ข่าวว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยโดยเฉพาะระดับการฝึกซ้อมที่เข้มข้นเสมอของแฮร์รี่แม็กไกวร์แม้ในช่วงเวลาที่ถูกลิฟปลอกแขนกัปตันทีมและถูกลดสถานะความสำคัญไปเป็นตัวเลือกลำดับที่ 5 ในตำแหน่งเซนเตอร์ ประเด็นต่อมาคือหลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2023 ตอนนั้นเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์อยู่ชิ้นหนึ่งที่สอนนัยยะว่าการกลับมาสู่ทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นเป็นมากกว่าแค่การแก้ปัญหาหน้างาน แต่เป็นเพราะตัวนักเตะมีความเข้าใจในแท็กติกการเล่นที่เขาต้องการมากขึ้น ผมต้องบอกว่าแฮร์รี่กำลังเล่นเหมือนที่เราอยากให้เขาเล่น นั่นคือสิ่งที่เอริกเทนฮากกล่าวไว้ ตามด้วยแหล่งข่าวใกล้ชิดฝั่งของเอริกเทนฮากยืนยันกับทาง ESPN ว่ากุนซือชาวดัตช์สะสมความประทับใจที่มีต่อแฮร์รี่แม็กไกวร์มากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาถูกถอดจากตำแหน่งกัปตันทีม อีกทั้งตอนที่มีการเปลี่ยนคนทำหน้าที่กัปตันหลายฝ่ายกังวลว่าอาจมีแรงกระเพื่อมในแง่ลบเกิดขึ้นภายใน แต่ทว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงปฏิบัติตัวเองอย่างเหมาะสม มีการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดีมากๆ แถมแม้ว่าจะไม่ได้มีศักดิ์ฐานะเป็นผู้นำทีมอีกแล้ว แต่เขาก็เป็นตัวตั้งตัวตีสำคัญที่ติดต่อกับเจดอนซานโชเพื่อขอให้ซานโชกลับมาขอโทษเอริกเทนฮากเพื่อที่เรื่องราวปัญหาจะได้จบๆไปและส่งผลดีต่อสโมสร ผลพ่วงการออกสตาร์ทฤดูกาลที่เลวร้ายทำให้เอริกเทนฮากพยายามมองหาผู้เล่นที่พร้อมจะสู้เพื่อเขา และหนึ่งในชื่อที่ถูกมองว่าเล่นเพื่อเก้าอี้ตำแหน่งของเอริกเทนฮากก็คือแฮร์รี่แม็กไกว จากเดิมที่หน้าร้อนที่ผ่านมาอนาคตของแม็กไกวเป็นเรื่องไม่แน่นอน แต่ณวันนี้สถานะของเขาพลิกกลับมามั่นคงมากกว่าราฟาเอลวารานที่ถูกสโมสรจากซาอุดิอาระเบียติดตามอยู่อย่างใกล้ชิด และแม้ตัวของวารานจะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรตามที่แหล่งข่าวระบุไว้ แต่ความชัดเจนของวารานก็คือ เขาก็อยากลงเล่นสม่ำเสมอ ปิดท้ายที่ยูไนเต็ดยืนยันว่าไม่เคยมีการบีบให้แฮร์รี่แม็กไกวย้ายทีมเมื่อช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าตัวนักเตะอยู่ในสถานะพร้อมถูกขายจริงๆ นั่นคือประเด็นน่าสนใจที่ทางร็อบดอสันเขียนไว้นะครับ แน่นอนที่สุดว่าสิ่งที่ต้องพูดอีกครั้งย้ำอีกครั้งก็คือ ความเป็นมืออาชีพของแฮร์รี่แม็กไกวคือจุดที่คู่ควรต่อการได้รับคำชื่นชมสรรเสริญอย่างแท้จริงครับ และอีกอย่างนั้นบางทีการปฏิบัติตัวของแฮร์รี่แม็กไกวนี่แหละครับที่อาจมีส่วนสำคัญทำให้ทีมยังไม่แตกเป็นเสี่ยงๆในช่วงเวลาที่ผลงานย่ำแย่ เพราะในฐานะอดีตกัปตันทีมเขามี power แน่นอน ที่จะชี้นำเพื่อนๆที่เขาสนิทกัน ให้ก่อคลื่นใต้น้ำต่อกุนซือชาวดัตช์ได้ไม่ยาก แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรด้านลบแบบนั้น และก้มหน้าก้มตาทำงานในการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ต่อไป จนสุดท้ายโอกาสก็พลิกกลับมาตกถึงเขาอีกครั้งหนึ่ง จนถึงตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวกลายเป็นเซนเตอร์ที่ทีมขาดไม่ได้ไปเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เซนเตอร์คู่ขาคนปัจจุบันอย่างจอห์นนี่อีแวนผู้ซึ่งกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในวัยใกล้เกษียณมีบทสัมภาษณ์ของเขาเผยแพร่อยู่บนหน้าเว็บไซต์สโมสร ซึ่งหลายเนื้อหาก็มีความน่าสนใจและได้รับรู้แล้วก็สามารถสะท้อนตัวตน มุมคิดของปราการหลังเด็กสร้างของสโมสรคนนี้ได้ดีด้วย โดยเป็นบทสัมภาษณ์บนแคมเปญที่ให้แฟนบอลส่งคำถามเข้ามาทางสื่อของสโมสร และจอห์นนี่อีแวนก็จะตอบนะครับ ส่วนคำตอบก็จะมีทั้งอันที่อีแวนระบุว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาก็คือ ตอนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในฤดูกาล 2008-2009 และอีกอย่างที่เขาประทับใจเสมอ คือการได้รับชัยชาติในยูโร 2016 ต่อเนื่องกับคำถามว่าจอห์นนี่อีแวนมีใครเป็นไอดอลคำถามนี้จอห์นนี่อีแวนตอบว่าไอดอลฟุตบอลของผมก็คือรอยคีนเขาเป็นกัปตันทีมแมนยูผมเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่เขาจึงเป็นฮีโร่คนสำคัญของผมที่เติบโตขึ้นมานั่นเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆที่เป็นจริงเขาเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากทั้งในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีมต่อคำถามว่าชอบชุดแข่งสโมสรแบบไหนมากที่สุดผมต้องยอมรับเลยว่าผมชอบชุดเหย้าชุดที่ชอบสุดน่าจะเป็นช่วงตอนที่ผมก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่มั้งหรืออาจจะตอนซีซั่นต่อจากนั้นที่เราจบด้วยการคว้าแชมป์ยุโรปที่มอสโกชุดเหย้าของปีศาจแดงปีนั้นแหละที่ผมชื่นชอบมากที่สุดคำถามต่อมาคือการถามจอห์นนี่อีแวนว่าชอบอะไรในความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดความรุ่งโรจน์ของสโมสรและประวัติศาสตร์ที่ทีมมีตอนนี้ผมยังคงเป็นหนึ่งในคนที่พยายามรักษาสิ่งนั้นไว้กับทีมและก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นี้ด้วยอย่างที่ผมมาพูดเสมอว่ายูไนเต็ดเป็นเรื่องของครอบครัวจากนั้นก็มีคำถามว่าเขาในฐานะกองหลังตัวกลางจะมีคำแนะนำอะไรแก่รุ่นหลังๆที่โตมาเล่นในตำแหน่งเดียวกันนี้อย่างไรถ้าให้แนะนำผมก็คงต้องบอกว่าจงฝึกฝนการเล่นบอลด้วยเท้าให้เก่งเข้าไว้เพราะมันสำคัญมากกับฟุตบอลในยุคร่วมสมัยเซนเตอร์ในทุกวันนี้ต้องสามารถเป็น playmaker ได้ด้วยรวมทั้งใช้เท้าสองข้างได้ดีไปจนถึงระยะจ่ายบอลที่ครอบคลุมชัดเจนว่าคุณต้องมีสมาธิกับการเล่นเกมรับด้วยมันเป็นส่วนสำคัญของเกมเช่นกันแต่คุณรู้ไหมความสามารถในการเล่นกับลูกบอลให้มั่นคงเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่เซนเตอร์แบ็กรุ่นเยาว์ต้องทำให้เกิดความเชี่ยวชาญในตอนนี้ต่อมาเป็นคำถามจากแฟนบอลหญิงที่ถามความรู้สึกของอีแวนในการกลับมาสู่รั้วปีศาจแดงครั้งนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนที่ผมย้ายออกจากทีมไป มันคือวิถีของมืออาชีพที่ต้องเกิดขึ้น ส่วนการกลับมาครั้งนี้ ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆ ผมต้องบอกว่าตอนผมย้ายออกไป ผมไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไร เพราะในเวลานั้นความรู้สึกมันคือเรื่องของการที่ผมพร้อมที่จะออกไปเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างแล้ว ส่วนตอนกลับมาผมคิดว่ามันง่ายมากๆนะ เพราะงั้นผมเลยรู้สึกว่าตัวเองโชคดี ในทุกๆสิ่งหลายอย่างในอาชีพการเล่นของผมลงตัว และผมรู้สึกขอบคุณอย่างมากจริงๆ คำถามต่อมาคือ แล้วการเติบโตใน Academy ของ United เป็นอย่างไรบ้าง การเติบโตขึ้นมาใน United Academy ผมมักจะรู้สึกอยู่เสมอว่ามันเป็นบรรยากาศที่ยากลำบากมากนะรู้ไหม เพราะคุณแวดล้อมไปด้วยผู้เล่นที่เก่งแบบจริงจังทำให้การแข่งขันมันอยู่ในระดับสูงเสมอ แต่ก็มีแง่ดีที่การดูแลปกป้องเด็กๆจากทางสโมสรนั้นยอดเยี่ยมมากๆ มันกลายเป็นมาตรฐานที่ซึมเข้าไปอยู่ในตัวเรา เราถูกสอนให้มีความสามารถที่จะแข่งขันจริงๆ และถูกสอนมาในวิถีของผู้ชนะ ผมคิดเสมอว่าเด็กๆที่โตมาจาก Academy ของยูไนเต็ดเป็นเด็กดีและมีความคิดที่ดีแน่นอน เมื่อถูกถามว่าการกลับมาสู่ทีมครั้งนี้เขาชื่นชอบชื่นชมผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมคนไหนมากเป็นพิเศษไหม คำถามนี้ผมตอบได้เลยว่าลาสมุนฮอยลุน ผมคิดว่าเขามีบุคลิกภาพและคุณสมบัติที่ถูกต้องในการเข้ามาสู่ทีม อัตราการทำงานหนักของเขายอดเยี่ยม และผมเชื่อว่าแฟนบอลก็หลงรักเขาไปแล้ว เขากำลังกลายเป็นผู้เล่นระดับ top class ได้แน่ บนวัย 35 ปีในตอนนี้ของจอห์นนี่อีแวนทุกย่างก้าวของเขากับสโมสรที่ปลุกปั้นเขาให้เติบโตบนเส้นทางสายลูกหนังขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ล้วนเป็นโบนัสชีวิตสำหรับเขาทั้งสิ้นนะครับ จากเซนเตอร์ที่ไร้สังกัดจับพลัดจับผลูได้กลับมาสวมเสื้อสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าย้อนไปตอนหน้าร้อนใครมาพูดแบบนี้กับเขาคงต้องถูกหาว่าบ้าแน่นอนครับ ปิดท้ายที่ข่าวซึ่งอาจจะไม่เชิงเกี่ยวกับรอบรั้วปีศาจแดง แต่ก็ถือเป็นข่าวที่สร้างแรงกระเพื่อมต่อทิศทางของพรีเมียร์ลีกได้ไม่น้อย จากการที่มีการยืนยันแล้วว่าพรีเมียร์ลีกได้ออกบทลงโทษตัดคะแนนสโมสรเอเวอร์ตันเป็นจำนวน 10 คะแนน จากกรณีละเมิดผลกำไรและความยั่งยืนของทางพรีเมียร์ลีกโดยบทลงโทษมีผลทันที ซึ่งจะทำให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินลงไปอยู่อันดับ 19 แต่เชื่อว่าน่าจะยังมีการอุทธรณ์ต่อจากทางเอเวอร์ตันคำถามพ่วงที่ตามมาจากบรรดาแฟนบอลโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ของต่างประเทศอย่างเช่นทวิตเตอร์นั่นคือพวกเขามองกันว่ากฎของทางพรีเมียร์ลีกนั้นแม้เป็นเรื่องดี แต่ค่อนข้างมีปัญหาในด้านการบังคับใช้ หรือที่เรียกว่าเลือกปฏิบัติหรือไม่ เนื่องจากเอเวอร์ตันถูกตั้งข้อหาเดียว และบทลงโทษก็มีออกมาชนิดด่วนจีพอสมควร แต่กับกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าละเมิดกฎตัวเดียวกันมากถึง 115 กระทงความ แต่เรื่องราวยังยืดเยื้อยาวนาน หาฉากจบไม่ได้มาตั้งแต่ซีซั่นก่อนที่เริ่มต้นเรื่องกันมา ขณะเดียวกันในอีกมุมมองหนึ่งก็มองว่าการลงโทษเอเวอร์ตันในครั้งนี้อาจเป็นการเริ่มต้นจัดการจากตัวเล็กให้เห็นเป็นตัวอย่างก่อน และจะสาวต่อไปจบที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนไม่ช้าก็เร็วพูดง่ายๆว่าแม้เอเวอร์ตันโดนลงโทษและทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมแมนซิตี้ยังไม่โดนลงโทษก็ไม่ได้หมายความว่าเรือใบสีฟ้าจะลอยตัวไม่มีความกังวลใดๆ เนื่องจากพวกเขามีข้อกล่าวหาเยอะเป็นร้อยกระทงความ ก็อาจต้องใช้เวลาตรวจสอบและสู้กันนานกว่าปกติจากบุคลากรทางกฎหมายของทั้งสองฝ่ายที่ต้องงัดข้อมูลมาชนกัน ซึ่งจะผิดกับกรณีเอเวอร์ตันในแง่ที่มีการตั้งข้อหาเดียว สู้กันในข้อหาเดียว จึงทำให้ได้บทสรุปเร็วกว่า นี่คือการวิเคราะห์ของทางสื่อต่างประเทศนะครับ ส่วนมหากาพย์ละเมิดกฎการเงินพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เผชิญอยู่จะไปจบตรงไหน ก็คงต้องเฝ้ารอคำตอบกันต่อไปเท่านั้น อาจมีปาฏิหาริย์ให้พวกเขารอด หรืออาจจะไม่รอดก็ได้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคำตอบไหนก็จะถือเป็นประเด็นข่าวใหญ่มากของวงการฟุตบอลในเวลานั้นทันทีครับ